สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือวันนี้ มีเรื่องจะมา เล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ เมื่อวันที่ 17 สิงหา ลำยองได้ตื่นแต่เช้าไปตรวจฉี่ แล้วก็ผลปรากฏว่า นี่ค่ะ ขึ้น2 ขีดนะคะ มันก็เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับเรามากๆ เพราะว่า นั่นก็หมายความว่าลำยองตั้งท้องนั่นเอง 17 สิงหานะคะ แล้ววันที่ 18 ลำยองก็เลย ไปหาคุณหมอเพื่อไปตรวจให้ความมั่นใจขึ้น แล้วคุณหมอก็เลยมีผลอัลตราซาวด์ออกมาว่า ลำยอง ท้อง
พบถุงน้ำคร่ำ
มีถุง พบถุงน้ำคร่ำใช่ค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับเราสองคนอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วผ่านมา2 อาทิตย์ เมื่อวันที่เท่าไหร่ 28 สิงหา คุณหมอก็นัด ไปอัลตราซาวด์อีกรอบ
ดูความเจริญเติบโต
ดูความเจริญเติบโตของน้อง
ของ ครับ
แล้วก็ฟังเสียงหัวใจ แล้วก็ได้ผลอัลตราซาวด์มานะคะ คุณหมอก็บอกว่า แสดงความยินดีด้วยนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่า เสียงหัวใจน้องเต้น 91 ครั้งต่อนาที ก็คือว่าปกติดี
ก็ถือว่าปกติดี
เราก็ดีใจแล้วก็ ตอนแรกลำยองตั้งใจจะประกาศข่าวว่าลำยองท้อง ตั้งใจประกาศว่าตัวเองท้อง คือมันเป็นความ หวังของเราสองคน ซึ่งเราก็พยายาม มีลูกมาหลายปีนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะแต่งงาน แล้วเราก็แต่งงาน แล้วเราก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองท้องนะคะ แล้ว คุณหมอก็นัด2 อาทิตย์คุณหมอก็นัดไปพบอีกก็คือ วันนี้ คุณหมอนัดไปพบอีกนะคะ ก็คือถ้าเป็นวันนี้ก็คือ
11
น้องน่าจะ2 เดือนนะคะ ก็คือ วันนี้ก็คือลำยองท้องได้2 เดือนนะคะ แต่ว่า วันนี้คุณหมอก็นัดไปพบอีก แผนอัลตราซาวด์ก็มาประมาณนี้นะคะ คุณหมอก็แจ้งว่า ขอแสดงความเสียใจด้วย เด็กไม่เติบโตเด็กไม่เติบโตและชีพจรเด็กเต้นช้ามาก ถ้า เป็นคนปกติก็คือตอนนี้ก็อยู่ในห้อง ICU คุณหมอบอกว่า รกไม่เกาะ อะไรประมาณนี้แหละค่ะคุณหมอบอกว่า น้องจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว น้องจะหลุดออกมาเอง แล้วคุณหมอก็นัดไปหาหมออีกทีหนึ่ง วันที่19 กันยายนนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นข่าวดี แล้วมันก็เป็นข่าวร้ายในเดือนเดียวกัน ก็คือตอนนี้ก็คือ ลูกจะไม่อยู่กับเราสองคนนะ
เพราะว่าก็อย่างที่หมอ อธิบายให้ฟังนะครับว่า โอกาส อย่างครรภ์ของแม่ก็อายุเยอะแล้ว โอกาสถ้าถามว่าอย่างที่เคสนี้ก็น่าจะไม่มีเนาะใช่ไหมฮะคุณหมอพูดเคสอายุเท่า คุณลำยองนี่ไม่มีเลยเนาะอืม
ท้องธรรมชาติได้
ใช่ใช่ครับอืมน้อยมาก
น้อยมากมีมาน้อยมากแต่ว่าคนไข้ของคุณหมอคือ
อืม
มีลำยองเป็นเคสแรก
ฮะ
ที่อายุ 43-44 ปีแล้วท้องธรรมชาติเองได้
ฮะ
คุณหมอบอกก็มีความเสี่ยงใน
อืม
การแท้งเหมือนกันใช่ลำยอง
เสี่ยงสูงเหมือนกัน อืม
รอที่จะให้ลูก
อืม อืม
ปลอดภัยดีแล้วลำยองจะประกาศ
อืม
ครั้งเดียววันนี้ลำยองคิดว่าวันนี้ลำยองไปหาหมอแล้วลำยองจะได้ข่าวดีกลับมาแล้วลำยองจะประกาศวันนี้ แล้วเรา สิ่งที่ลำยองต้องมานั่งประกาศก็คือ มันต้องสูญเสียลูกไปอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เอาใจช่วยเราสองคนมาตลอดระยะเวลาหลายปี ที่อยากให้เรา มีน้องนะคะแต่ว่าตอนนี้น้องก็ คงอีกไม่นานก็คงไม่ได้อยู่กับเราแล้วแล้วตอนนี้ชีพจรน้องเต้นเบามากนะคะ คุณหมอบอกว่า น้องไม่โตเลยตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้ว ขนาดน้องยังเท่าเดิมแล้วชีพจรน้องเต้นอ่อนมากตอนนี้ก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือ อยู่ห้อง ICU พร้อมที่ จะถอดออกซิเจนประมาณนี้นะคะ เราตอนนี้คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวน้องจะหลุดออกมาเองวันที่18คุณหมอนัดพบ ประมาณนี้ค่ะแล้วคุณหมอก็ ในตลอดระยะเวลา1 เดือนที่ลำยอง ไปหาหมอที่รู้ว่าตัวเองท้อง ก็คือลำยองหาหมอตลอดแล้วลำยองก็ดูแลตัวเองตลอด แล้วลำยองก็กินยาทานยาตามที่คุณหมอสั่งมาตลอดนะคะแล้วตอนนี้ก็คือ วาสนาเราก็คงมีแค่นี้เนาะ
เดี๋ยวก็จะลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ